ให้อยู่ตรงกลางแล้วก็กรีดขึ้นไปเลยค่ะมันจะได้เป็น กึ่งแสกกลางที่ตรงเดะเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะคะเห็นไหมเอ่ย ฟึบ นี่ค่ะก็จะได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ลากไปข้างต่อไปข้างหลังเลยค่ะ แยกซ้ายขวาให้ชัดเจนนะคะ ถ้าเรากลัวมันรวมกันเราก็อาจจะเอากิ๊บติดอีกฝั่งหนึ่งไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่มารวมกันค่ะ นี่นะคะติดเลยค่ะ ฟืบนะ ต่อไปนะคะเราจะเอากิ๊บดำ กับหนังยางนะคะ กิ๊บดำนะคะกับหนังยาง ใส่กิ๊บดำเลยค่ะสองกิ๊บดำสองฝั่งเลยใส่เข้าไป แบบนี้นะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง แป๊บนึงนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อ่ะนี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้เห็นไหมเอ่ย อย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะ แว็ก อะไรก็ได้นะคะเอามาลูบผมก่อนเพื่อที่จะให้ลูกผมอะค่ะเรียบ จะได้ไม่แบบชี้ฟูนะคะ ใส่ลงไป ที่ผมนะคะ ลูบพวกลูบตรงที่เป็นลูกผมอะค่ะให้มันเรียบนะคะ ต่อไป อาจจะใช้เป็นหวีหางร่วมด้วยก็ได้นะคะ หวีเลย ปึ๊บ ทรงนี้จะเหมาะกับเด็กๆนะคะก็จะน่ารักนะคะเป็นเหมือนแบบดังโงะอะค่ะแต่เป็นสองฝั่ง แต่เราจะใช้เปียในการทำเป็นก้อนๆนะคะ ทำตัวเองก็จะลำบากนิดนึงนะคะต้องฝึก ด้วยนิดนึงนะคะเพื่อความคล่อง อ่ะฝั่งนี้ได้แล้วนะคะเราอาจจะถ้าเราชอบสูงเราก็ หวีขึ้นมา แล้วค่อยๆไล่ขึ้นมาค่ะให้มันสูงๆเนาะ นี่ค่ะ ถ้าเราใช้กิ๊บดำกับหนังยางเนี้ยค่ะเวลาเรามัดอ่ะมันจะตึงแล้วมันก็จะแน่นค่ะ ถ้าเราใช้หนังยางอย่างเดียวมันจะค่อยๆไหลผมจะไม่ตึงค่ะอย่างนี้นะคะ ใส่เข้าไปเลยปักเข้าไปจึ๊ก แล้วก็วน ให้ครบหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ปักเข้าไป ก็จะได้แบบนี้นะคะ บางทีกิ๊บโผล่นะคะเราก็อาจจะต้องแบบแอบนิดนึง ตึงมากเลยนะคะ แล้วเราก็ทำการเปียผมนะคะ เปียสามธรรมดาเลยค่ะ เราอาจจะเอาแว็กจับคู่ด้วยก็ได้นะคะบางคนที่ผมสไลด์อะค่ะ ผมสไลด์มันจะแบบมันจะเป็นดีดดีดออกมาเวลาเราเปียค่ะเราก็ใช้เจล หรือว่าแว็กร่วมด้วยก็ได้นะคะเพื่อให้แบบมันเรียบค่ะเรียบเนียน เปียเลยค่ะ ลมแรงนิดนึงนะคะ เปียสามธรรมดาเลยนะคะ ทรงนี้น่าจะเหมาะกับเด็กมากกว่านะคะเดี๋ยวทรงที่สองอ่ะจะเป็นแบบแนวผู้ใหญ่นิดนึง เปียจนสุดเลยนะคะ อ่ะนี่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ตรงปลายผมเนี่ยให้เราใช้เป็นกิฟโทษค่ะใช้เป็นหนังยางวงสีดำนะคะ เวลาเราเก็บผมมามันเรารวบอ่ะมันจะไม่เห็นยางแดงค่ะมันจะเนียนกว่า ใส่มัดไปเลยค่ะ จะหมุนไปซ้ายจะหมุนไปขวาก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้กิ๊บดำนะคะในการล็อกก็คือเห็นปลายผมใช่ไหมคะ แล้วเอากิ๊บดำมาใช่ไหมคะ ถ้าเราปักลงไปเลยอ่ะมันจะไม่อยู่นะคะ เราจะต้องใส่เข้าไปที่ปลายใช่ไหมคะ ฟืบแล้วเราก็หมุนอ๋อแป๊บนึงค่ะ อาจจะตอนหมุนนี่อาจจะล็อกด้วยกิ๊บดำก่อนก็ได้นะคะนิดนึง ฟึบ กิ๊บดำเวลาเราเลือกดีนะคะเพราะบางทีตุ่มอะที่เขาเคลือบมันเป็นมนๆเนี่ยมันหายนะคะแล้วเวลาเราจิ้มลงไปอ่ะมันจะเจ็บค่ะเราต้องเลือกที่มันแบบเป็นมนๆนะคะ ค่ะเห็นไหมคะปลายผม ใส่เข้าไปเลยค่ะหมุนหมุนหมุน แล้วเราก็จิ้มสอดแอบเข้าไปเลยค่ะชึบ หนึ่งฝั่ง ได้ไหมคะเนี่ย ต่อไปอีกฝั่งนะคะ จริงๆวันนี้ตั้งใจจะใส่กี่เพ้านะคะแต่พอดีแบบใส่ไม่ได้ก็เลยเป็นเสื้อสีแดงแทนนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะเอาหนังยางวงสีแดงนะคะ กับกิ๊บดำ2อัน นี่ค่ะใส่หัวใส่ท้ายเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เนาะ เอาแว็กรูปลูกผมนิดนึงนะคะ จริงๆทำให้คนอื่นไม่ยากนะคะทำให้ตัวเองยากกว่าถ้าใครทำตัวเองก็ต้องฝึกสักรอบสองรอบเพื่อความเคยชินนะคะ เพราะว่าครูอัพก็ต้องฝึกเหมือนกันเพราะว่าบางทีแบบ ทำไม่ค่อยได้ทำตัวเอง เราก็เอาหวีหางก็ได้ค่ะหรือว่าหวีโต้ธรรมดาก็ได้ เสยเลยค่ะ สเปรย์ร่วมด้วยก็ได้นะคะ มีอะไรก็จับใส่เลยค่ะใช้ได้บางทีเก็บ ใช้แทนแว็กก็ได้ค่ะเราก็รวบฟืบ ฝั่งนี้ค่ะใครที่ถนัดขวาก็ฝั่งนี้ก็จะไม่ค่อยถนัดนะคะ เช็คว่าเท่ากันหรือยังนะคะ พอได้แล้วใช่ไหมคะ ยางวง เหมือนเดิมเลยค่ะ ฝั่งนี้จะยากนิดนึงเพราะว่าไม่ถนัดเดี๋ยวนะ ปักเข้าไป อึ๊บ หมุน เอาหมุนฝั่งนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะครูเอากำลังหามุมที่ครูถนัดอยู่แบบแป๊บนึง เพราะว่าทำตัวเองฝั่งนี้ไม่ถนัด แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอหวีใหม่ดีกว่า ฝั่งนี้ครูไม่ถนัดเลยค่ะแป๊บนึง แต่มันไม่เนียน ฝั่งนี้อาจจะไม่ค่อยเนียนเท่าฝั่งนู้นนะคะ อึ๊บ อึ๊บได้ละ ก็จะได้ เหนื่อยเลยเอาเหนื่อยเลย ถ้าได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ เปียเลยค่ะเปียสาม ทำไมมองตัวเองแล้วสวย ไม่มีใครชมก็ต้องชมตัวเองนะคะ ว่าตัวเองสวย แล้วก็เราเอายางดำนะคะมัดที่ปลายค่ะจะเสร็จแล้วทรงนี้ใกล้แล้ว มัดเลยค่ะ ก็แอบยากอยู่นะเพราะว่าแบบทำตัวเองไง เราจะหมุนไปทางไหนก็ได้นะคะเลือกเอาเลย เราหมุนไปรอบนึงเราอาจจะเอากีบอะค่ะ ล็อกไปก่อน รอบนึงเพื่อความชัวร์ แล้วก็หมุนมาค่ะ ฟืบนะ ได้ไหมล่ะหมวยไหม หมวยไหมหมวยใช่ไหม หลอกตัวเอง แอดมินบอกหมวยค่ะยกมือให้ด้วยอย่างนี้ด้วยหมวย แล้วเราก็เหมือนเดิมค่ะหมุนแล้วเราก็ปักแอบเข้าไปเลยค่ะ ชึบ นี่เรียบร้อยเท่ากันหรือเปล่าไม่รู้นะคะ อาจจะต้อง ถ้าเรามีโบแดงเราก็เอาใส่ได้เลยค่ะติดเนาะ ก็จะน่ารักไปอีกแบบหนึ่งเนาะอาจจะแบบเอาเช็คความเก็บลูกผมด้วยสเปรย์ฝุ่นทีนึงนะคะ เต็มตาเลยค่ะ เป็นไงคะ ทรงที่หนึ่งแต่ขออนุญาตหมุนให้ดูข้างหลังนะ เป็นไงคะ ได้ไหมเอ่ย ได้เนาะอ่ะต่อไปนะคะจะมาเริ่มทรงที่2กันเลยดีกว่านะคะ ทรงที่2นะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวขอเป็นใช้เป็นหัวหุ่นนะคะทรงที่2อันดับแรกหวีก่อนเลยนะคะ ด้วยความที่มันเป็นหัวหุ่นนะคะมันจะเป็น ใหม่เนาะมันก็จะฝืดๆหน่อยแต่ถ้าเป็นผมคนจริงอะค่ะเราพยายามใช้ แว็กร่วมด้วยในการที่เราจะแบบจับช่อผมนะคะ ขออนุญาตหมุนนิดนึงนะคะ เริ่มเลยนะคะก็จะอันนี้ก็จะเป็นเปียเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นทำเป็นคล้ายๆแบบออกแนวแบบเปียนูนนะคะ แอดมินได้ไหมคะ ได้เนาะ จับเป็นเหมือนเปียสามค่ะแต่ทำเป็นเปียนูน อ่ะจับดูเลยนะคะ ฟืบ อันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ แต่ทำตัวเองไม่ถนัดจริงๆค่ะเพราะว่ามันต้องไปถึงข้างหลังเลย เห็นไหมคะ ขออนุญาตหมุนนิดนึงนะคะจะได้เห็นกันชัดๆนะคะ ถักเปียไปจนถึงสุดปลายเลยนะคะ แล้วเราก็ใช้หนังยางดำนะคะ มาที่ปลายไว้ก่อนนะคะแล้วก็จะมาทำอีกฝั่งนะคะ ทรงนี้อันดับแรกคือเราต้องไปฝึกเปียก่อนนะคะ เป็นเปียนูนนะคะแล้วก็จะขออนุญาตนะคะยกหัวนิดนึง จะมาทำอีกฝั่งนะคะ หามุมก่อนนะคะ ประมาณนี้ละกัน อันนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ เราจะมาทำอีกฝั่งแอดมินได้ไหมคะมุมนี้ ทำเหมือนกันสองฝั่งเลยค่ะคล้ายๆกับฝั่งอีกฝั่งเลยนะคะ ด้วยความที่มันเป็นผมวิกเป็นผมหัวหุ่นเก่านะคะ มันก็จะฝืดๆนิดนึงนะคะมันจะไม่ค่อยผิวเท่าไหร่ ทำไปด้วยหวีไปด้วยนะคะ ใช้สมาธินิดนึงนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้พูดนะคะ มัดยางดำเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเก็บข้างหลังกันนะคะ นี่อย่างนี้เลยค่ะ ยัดเข้าไปเลยค่ะ ซ่อนเข้าไปข้างในอีกฝั่งเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราต้องใช้กิ๊บดำร่วมด้วยนะคะ อันนี้ เราเอากิ๊บดำในการล็อกนะคะ ตรงนี้ที่มันไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมีอ c เซสซอรี่ นิดนึง ก็คืออันนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เป็นดอกไม้นะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ พอเรามีอ c เซสซอรี่ทุกอย่างมันก็จะสวยขึ้นมาในทันทีเลยค่ะ จัดระเบียบนิดนึงนะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไงคะ นี่ ให้ดูข้างหลังอีกรอบเห็นไหมคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้2ทรงนะคะที่ครูออฟสอนไปหวังว่าทุกคนคงจะเอาไปทำกันได้นะคะก็ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากง่ายไหมก็ไม่ง่ายคือมันต้องฝึกฝนนะคะวันนี้ก็ครูออฟขอลาสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ